เริ่มต้นจากประเด็นที่หนึ่งที่ถามว่าอะไรเป็นแสงสว่างในโลก ตอบว่าปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก อันนี้ก็แน่นอนเลย ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตนั่นเอง คำว่าแสงสว่างคงรู้จักอยู่แล้วเนาะ เหมือนประทีปส่องสว่างให้เรามองเห็นในห้องที่มืดนะ ตอนนี้เหมือนโลกมันมืดทั้งโลกเลย ก็ อะไรเป็นแสงสว่างนะ สว่างขึ้นมาเราจะได้มองเห็น แยกแยะอะไรชัดว่าอันนี้ เหตุ อันนี้ผล อันนี้ทุกขสัจ อันนี้สมุทัยสัจ อันนี้นิโรธสัจ มรรคสัจ อันนี้ขันธ์ห้าเกิดดับอะไรต่างๆ มองเห็นชัด อะไรเป็นแสงสว่างในโลก นี่ประเด็นที่หนึ่ง ต่อไปประเด็นที่สอง อะไรเล่าเป็นธรรมเครื่องตื่นในโลก ตอบว่าสติเป็นธรรมเครื่องตื่นในโลก ก็สติโลกัสมิชาคโรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นคำสั้นๆ ก็เอาไปเขียนไว้ตาม ป้ายต่างๆนะ อย่างนี้นะครับ สติเป็นตัวทำให้ตื่นจากความหลับ หลับคือมันมีกิเลสอยู่ มันมีโลภะโทสะโมหะ มีความหลงคิดปรุงแต่งต่างๆนานานะ สติก็เป็น ธรรมที่ทำให้ตื่นขึ้นมา ให้รู้ตัวขึ้นมาว่าเมื่อกี้มันหลงไป เมื่อกี้มันนึกไป เมื่อกี้มันโมโหไป ความโมโหก็หายไป อย่างนี้นะครับ